วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 นาทีนายปรีดาอุ่นอุดม นายอำเภอเมืองอุบลราชธานี ประธานเปิดการแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนางสาวกัญญพัฒน์ วีรพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของงาน พร้อมด้วยท้องถิ่นอำเภอเมืองอุบลราชธานี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลขามใหญ่ คณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลไร่น้อย คณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลหัวเรือ คณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาด คณะผู้บริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขอน หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลตำบลขามใหญ่ คณะครู นักเรียน โรงเรียนเทศบาลขามใหญ่บ้านหนองไผ่ คณะครู นักเรียน สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลตำบลขามใหญ่ คณะครู และนักเรียน สถานศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลไร่น้อย คณะครู นักเรียน สถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเรือ คณะครู นักเรียน สถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลาด คณะครู นักเรียน สถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขอน เข้าร่วมในการแข่งขันจักรยานขาไถ Balance Bike เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กปฐมวัยให้สมวัยรอบด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจสติปัญญา รวมถึงการสร้างสัมพันธ์ภายในครอบครัว และสนับสนุนสร้างสัมพันธ์ภาคีเครือข่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในอำเภอเมืองอุบลราชธานี ณ หอประชุม โรงเรียนเทศบาลขามใหญ่ บ้านหนองไผ่ เมื่อจบการแข่งขัน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านให้เกียรติมอบเหรียญรางวัล พร้อมด้วยเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ชนะในการแข่งขันในแต่ละรุ่นตามลำดับ ณ หอประชุมโรงเรียนเทศบาลขามใหญ่ บ้านหนองไผ่ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี
ผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุลาดนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมการแข่งขันจักรยานขาไถ ซึ่งวันนี้ถือว่า ทาง องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลขามใหญ่นะครับได้ จัดขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าในความรู้สึก ดูแล้วค่อนข้างจะมีความพร้อมนะครับ
ครับกับผมนายกำจัดหลักรัฐนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่น้อยนะครับ วันนี้ได้นำ เด็กนะครับจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 4 ศูนย์ขององค์การบริหารส่วนตำบลไร่น้อยเข้าร่วมกิจกรรมในการแข่งขันจักรยานขาไถนะครับ